สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการคนหาเรื่อง ผมพยายามหาเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนๆและสังคมได้ให้ความสนใจนะครับ ประเด็นร้อนๆในวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าผมได้เข้าไปอ่านใน Facebook ของชื่อไทยรักษานะครับ เพจนี้เนี่ยเป็นเพจซึ่งเหล่าเยาวชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยได้จัดตั้งขึ้น เพื่อที่จะคอยส่งสัญญาณต่างๆ เพื่อรวบรวมกำลังของเยาวชน ซึ่งมีความรักต่อสถาบัน เขาได้โพสต์ Facebook ถึงเพื่อนๆเยาวชนของเขาว่า ประกาศออกไปถึงข้อความที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ในใจว่า รักและเทิดทูน ป่าวประกาศให้ถึงเหล่าเยาวชนผู้จงรักภักดีที่เหลือ ว่ากระโจมไฟได้ถูกจุดขึ้นมาแล้ว จงส่งสัญญาณแห่งการต่อสู้ เพื่อสิ่งที่พวกเราเคารพและศรัทธา จงกล้าลุกขึ้นมาแสดงสิ่งที่อยู่ในหัวใจตัวเอง บอกว่าให้หยุดย่ำยีเสียที บอกว่ายังมีพวกเราที่จะยืนหยัดปกป้องจนถึงที่สุด บอกว่าเราจะไม่ยอมใครมาทำลาย บอกไปว่าชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ คืออนาคตที่แท้จริง ได้โปรดส่งต่อแสงจากกระโจมไฟนี้ ไปให้ถึงเยาวชนที่รักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่หลบซ่อนอยู่ให้พวกเขาได้เห็น และหาญกล้าออกมาปกป้องร่วมกัน ประกาศออกไปว่าถึงเวลา ประกาศออกไปว่าไม่ต้องทนอีกต่อไป มาจุดต่อกระโจมไฟแห่งการต่อสู้และปกป้องนี้ออกไป และจงลุกขึ้นมาแสดงพลังของพวกเราร่วมกัน ติดแฮชแท็กว่าไทยรักษาแฮชแท็กคนไทย คนรุ่นใหม่และเยาวชน นอกจากนั้นก็ยังมี Facebook ที่น่าสนใจของผู้ปกครองท่านหนึ่ง ซึ่งมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งว่าเขาได้รับลูกชายคนเดิมกลับมาสู่อ้อมอก หลังจากที่ลูกชายของเขาหลงผิดไปเข้ากับพวก 3 กีบ เฟซนี้เป็นเฟซของคุณมาติน ชัยอาคม ได้โพสต์ไว้ว่า ปรบมือให้ดังๆกับโพสต์นี้นะครับทุกท่าน ตื่นเช้านี้ใครมาอ่านโพสต์นี้แล้ว ปรบมือให้ดังๆ เพราะเพื่อนผมได้ลูกชายคนเดิมกลับมาแล้ว น้องหลงผิดไปกับการเป็นสาวกของไอ้ตี๋ส้ม เป็นติ่งมาสักพักแล้ว ก้าวเข้าสู่การเป็นการ์ดในม็อบ วันนี้ผมและเพื่อนดึงน้องกลับมาได้ เคลียร์ทุกอย่างข้อมูลที่น้องได้รับ การปล่อยข่าวปลอม fake news ปล่อยซ้ำๆจนคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เสี้ยมทำลายชาติ ให้คนในชาติหรือคนต่างเจเนอเรชันแตกแยกเกลียดชังกัน เสี้ยมให้คนเกลียดชังดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง การให้เด็กหยาบคาย การใส่ข้อมูลซ้ำๆ เสี้ยมเรื่องประชาธิปไตยลวงโลก ผมจัดไปเยอะมากวันนี้ ก่อนหน้านี้น้องเขาก็เอาตัวเองออกมาจากกาดเพราะเห็นความผิดปกติไม่ชอบมาพากล ผมบอกน้องว่า ความรู้อย่างเดียวไม่พอต้องมีประสบการณ์ด้วย และฟังข้อมูลด้านอื่นๆด้วย หาแฟกต์หาข้อมูลให้มากๆ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาเชื่อ เพราะการบริโภคสื่อฝ่ายตนแต่ฝ่ายเดียว วันนี้ยังยกตัวอย่างมากมาย ทั้งเรื่องประเด็นวัคซีน ทั้งเรื่องอู่ฮั่นทำไมทีจีถึงบินไม่ได้ทำไมอีกสายการบินหนึ่งบินไปแทนทำไมกฎหมายถึงต้องปกป้องบุคคลธรรมดาไม่ให้ใครมาด่า ซึ่งพระมหากษัตริย์ก็ต้องมีกฎหมายปกป้องพระองค์เช่นกัน ทำไมประชาธิปไตยแต่ละที่ถึงไม่เหมือนกัน เพราะสังคม วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต บริบททางสังคม ภูมิรัฐศาสตร์ที่แตกต่างกัน คนเราเห็นต่างกันคิดต่างกันได้ แต่ต้องไม่คิดชั่วทำลายล้าง ก้าวล่วงไปถึงการกระทำที่ผิดกฎหมาย เสรีภาพทุกคนอยากมีเต็มที่ แต่เสรีภาพต้องมาพร้อมกับสิทธิหน้าที่พลเมือง และความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ และปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง ผมและเพื่อนมอต้นของผมคนนี้ดีใจมากๆ ที่น้องคิดได้และมีสติกลับมา ฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่ พ่อแม่ดูแลลูกรักให้มากๆ เพื่อนหรือคนที่ผมรู้จักคนใกล้ตัวผม เสียลูกไป ทะเลาะกันในครอบครัวอย่างรุนแรง เพราะกลุ่มชั่วนี่แหละที่มันป่วนสังคมอยู่ตอนนี้ อย่าให้คนชั่วมาหลอกใช้เด็กทำลายชาติบ้านเมือง การสอนให้เด็กหยาบคายไม่ใช่วิถีทางของประชาธิปไตย ถ้าลูกไปทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ท้ายที่สุด พ่อแม่คือผู้ที่เดือดร้อนที่สุด พ่อแม่จะอยู่เคียงข้างลูกถึงที่สุด ส่วนพวกที่หลอกเด็กเป็นเหยื่อ มันก็แค่คนขี้ขลาด มุดกระโปรง หรือเกาะใต้โสร่ง ขอเราทุกคนอย่านิ่งเฉยต่อคนชั่วที่ล้างสมองเยาวชน โดยการปั่น fake news ทำลายชาติ